เรือลำนี้นะเปรียบสองคนนี้เป็นเรือ
อ่า
ที่จริงน้องไม่ได้ชอบไม่ใช่ว่าไม่ชอบเรือลำนี้แต่ว่า
ใช่ใช่
น้องเป็นห่วงเรือลำนี้มากกว่า เพราะว่าน้องรู้ว่าเรือลำนี้ มันยังไม่พร้อมที่จะออกเดินทาง น้องกลัวเดี๋ยวเรือล่ม
อ่า
ไปโดนพายุแรงๆเดี๋ยวเรือพัง
ใช่ครับ
เป็นห่วงเรือ เท่านั้นเองเพราะคิดว่าเรือลำนี้มันยังไม่พร้อม แต่รู้ไหม ยิ่งเรือมันไม่พร้อมเท่าไหร่ เรือมันยิ่งต้องการกัปตันที่ดี ต้องการคนที่ มีประสบการณ์มีประสบการณ์รู้ทิศทาง ว่าจะทำยังไงให้เรือลำนี้ ไปถึงฝั่งฝัน
ใช่ใช่
พี่บอลลงเรือด้วยเหรอคะ
พี่อยู่ในเรือตั้งนานแล้ว
ถือว่าเราสามคนขอแล้วกันให้ฟลุ๊คลี่
จริงๆนะ นี่นะพี่ว่านะ ถ้าเรือลำนี้มันจะถึงฝั่งได้ ก็รอให้น้องขึ้นไปนั่นแหละ
ขอได้ไหมบอลโลแทมติกรมขอให้น้อง
ครับ
ใช่ใช่
รบกวนแล้วกันนะ
รบกวนแล้ว
เป็นโอกาสดีวันนี้เรามาดีเอ็มทั้งที
ในฐานะที่เป็นรุ่นพี่
รุ่นพี่
ครับ
รบกวน
ลงเรือลงเรือด้วยกันกับ
ลงเรือ
ใครเป็นคนเขียนสคริปต์ให้สามคนนี้คะ
พวกเรา
นิน
มัน มันออกจากความรู้สึกล้วนๆ
ใช่มันมันมาจากความรู้สึกของพวกเรานะครับ
อ้อนวอนพี่สิ
อ้อนวอน
อ้อนวอนพี่สิ
ผมรู้พี่พี่อยากลงเรือลำนี้มากตอนนี้
มองตาพี่แล้วพูดสิ
ว่า
ลงเรือสิครับ
ลงเรือสิครับพี่เจนนี่
มาเอาแล้ว
โอ้
น้อยวะ
ไอ้ลักกี้ ลักกี้ลักกี้
ไม่
ลงเรือนะ
พี่พี่พี่เรียนมา มันหอบเมื่อตะกี้มันบอกว่าลงเลยลงเลยพี่รู้พี่รู้
อ่า เก่งมาก
พี่คุยกับหมาบ่อย
ล่าสุด ล่าสุดพี่กู
โอ้โห
ฟังหมารู้เรื่องแล้วพี่กูโควิด
ถือว่าเรา
กูว่างช่วงโควิด
ถือว่าเราสามคนขอ
ใช่
ขอไม่เคยขออะไรจากพี่สาวคนนี้เลย
ใช่
ใช่ครับ
ใช่
เนาะ
ทุกคนครับ ลงเรือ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 
หยุดลงก็ลงค่ะ
เฮ้ เฮ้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 
เอาละพี่น้องครับ
ชะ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 เฮ้
อ้อนอ้อนพี่หน่อยอ้อนพี่หน่อย
เอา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  เอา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  เอาลงเรือลงเรือ
พอแล้ว